คุณคงรู้จัก Facebook แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 ด้านมืดของ Facebook ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 จดจำใบหน้า อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า Facebook นั้นมีระบบจดจำใบหน้าจากรูปถ่ายที่เราได้อัปโหลดลงไปในระบบ ซึ่งมันสามารถแท็กรูปของคนที่อยู่ในภาพได้อัตโนมัติ และแท็กได้อย่างแม่นยำซะด้วย โดยเรื่องนี้ก็ทำให้คนส่วนหนึ่งเกิดความกังวลใจ เนื่องจากระบบที่สามารถจดจำใบหน้าคนได้แม่นยำมากขนาดนี้ มันอาจจะนำไปสู่การละเมิดความเป็นส่วนตัวได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีการขายข้อมูลเหล่านี้ให้กับบริษัทอื่น มันอาจทำให้พวกเขาสามารถรู้ได้จากกล้องตามจุดต่างๆ ว่าเราที่มาเยือนนั้นเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน ไปไหนมาไหนเพื่อทำอะไรเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นมาจริงก็คงไม่ดี เนื่องจากมันไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ใช้งาน อันดับที่ 9 เก็บข้อความเสียง เรื่องราวนี้เคยเป็นข่าวในปี 2019 ว่าทาง Facebook ได้จ้างบุคคลภายนอกให้มาฟังและถอดข้อความเสียงจากผู้ใช้งาน ซึ่งข้อมูลดังกล่าว คือข้อความเสียงที่ผู้ใช้งานส่งหากันในแอป Messenger และยังมีข่าวลืออีกว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้ Facebook ได้ทำการแอบบันทึกเสียงของผู้ใช้งาน ผ่านทางไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้ใช้งานเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว และพวกเขาไม่ต้องการให้ Facebook ทำแบบนั้น ซึ่งในท้ายที่สุด Facebook ก็ได้ยุติโครงการเหล่านี้ไป โดยพวกเขาให้เหตุผลว่าการเก็บข้อมูลเสียงดังกล่าวก็เพื่อเอาไปใช้ในการพัฒนาระบบ AI ให้สามารถจดจำเสียงและเรียนรู้การใช้ภาษาได้ดีขึ้นเท่านั้น อันดับที่ 8 แกะรอยจาก Timestamp ในปี 2016 มีแฮกเกอร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าโซเลนลูฟเจนเซนได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าเขาสามารถใช้ประโยชน์จากฟังก์ชัน Timestamp ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Messenger ของ Facebook ในการระบุพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเพื่อนๆได้ โดยเขาใช้วิธีการสังเกตช่วงเวลาที่เพื่อนของเขาออนไลน์และช่วงเวลาที่เพื่อนของเขาออฟไลน์ จากนั้นก็จดบันทึกข้อมูลเหล่านี้ซ้ำๆจนทำให้เขาสามารถเห็นภาพรวมได้ว่าในแต่ละวันเพื่อนของเขาเล่น Facebook เวลาไหนบ้าง เล่นนานแค่ไหน เวลาไหนเล่นด้วยคอมพิวเตอร์ และเวลาไหนเล่นด้วยโทรศัพท์มือถือ จากนั้นเมื่อเอาข้อมูลทุกอย่างมารวมกัน มันก็ทำให้เขาสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของเพื่อนๆได้ ยกตัวอย่างเช่น เขาสามารถประเมินได้ว่าเพื่อนแต่ละคนนอนเวลาไหน ตื่นเวลาไหน ทำงานเวลาไหน มีช่วงเวลาไหนบ้างที่เป็นช่วงพักผ่อน มีช่วงเวลาไหนบ้างที่แอบอู้งาน และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถ้าหากเอาข้อมูลที่ได้นี้มาพิจารณาคู่กับปัจจัยอื่น ก็จะสามารถสรุปรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคนได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็กำลังชี้ให้เห็นว่าแม้จะเป็นเพียงฟังก์ชันเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันก็สามารถนำไปสู่การแกะรอย หรือติดตามวิถีชีวิตของผู้ใช้งานได้ อันดับที่ 7 พฤติกรรมการกิน ในปี 2014 มหาวิทยาลัยแห่งรัฐฟลอริดาได้เปิดเผยผลงานวิจัยฉบับหนึ่งที่ได้มาจากการศึกษากลุ่มตัวอย่างที่เป็นหญิงสาวจำนวน 960 คน ซึ่งก็พบว่าผู้หญิงที่เล่น Facebook มากเกินไป มีแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินอาหารอันเป็นผลมาจากการเกิดข้อเปรียบเทียบระหว่างตัวเองกับรูปของคนอื่นใน Facebook จนทำให้เกิดความไม่พึงพอใจในรูปร่างของตัวเองและต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองก็สามารถมีรูปร่างดีเช่นนั้นได้ซึ่งคนที่มีความรู้สึกแบบนี้ก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินอาหารไล่ตั้งแต่การเปลี่ยนเมนูการควบคุมอาหารและการอดอาหารเป็นต้นและแน่นอนว่าเหรียญย่อมมี2ด้านการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินอาหารที่ว่านี้ก็ย่อมมีทั้งแบบที่ดีและไม่ดีบางคนเลือกใช้วิธีการควบคุมอาหารตามหลักโภชนาการซึ่งทำให้พวกเขามีสุขภาพดีและแข็งแรงแต่บางคนเลือกใช้วิธีการอดอาหารหรือไม่ก็กินยาลดความอ้วนซึ่งมันอาจจะนำไปสู่อาการเจ็บป่วยได้ อันดับที่ 6 สุขภาพจิต นอกเหนือจากเรื่องของพฤติกรรมการกินแล้วการเล่น Facebook มากเกินไปไปจนถึงขั้นเสพติด Facebook นั้นมันก็สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตได้เช่นเดียวกันซึ่งจากผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยเยลได้ระบุว่าการเสพติด Facebook มากเกินไปสามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตได้ในหลากหลายมิติยกตัวอย่างเช่นอาจทำให้มีปฏิสัมพันธ์กับสังคมในโลกแห่งความเป็นจริงน้อยลงไม่รู้วิธีการเข้าสังคมเกิดการเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับผู้อื่นจนทำให้ความพึงพอใจในตนเองลดต่ำลงมีความต้องการแสดงออกเฉพาะด้านที่ดีและด้านที่ perfect มากเกินไปจนนำมาซึ่งความเครียดและความกดดันต่อตัวเองซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้เท่านั้นซึ่งในกรณีที่สั่งสมมากเกินไปมันก็อาจจะบานปลายเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ได้ อันดับที่ 5 รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน ในช่วงกลางปี 2015 มีแฮกเกอร์คนหนึ่งเปิดเผยว่าแอป Messenger สามารถระบุตำแหน่งผู้ใช้งานได้ทำให้แฮกเกอร์สามารถเอาจุดนี้ไปต่อยอดทำเป็นปลั๊กอินหรือไม่ก็โปรแกรมบางอย่างที่สามารถระบุพิกัดของเพื่อนใน Facebook ได้แบบเรียลไทม์ซึ่งสิ่งนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากพอสมควรเพราะถ้าหากมันถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดก็อาจนำมาซึ่งอันตรายหรือการเกิดอาชญากรรมได้และคงไม่มีใครอยากให้คนอื่นมารู้ว่าเราอยู่พิกัดไหนตลอดเวลาจากนั้นในเวลาต่อมา Facebook ก็ได้ปิดการใช้งานข้อมูลส่วนนี้ทำให้แฮกเกอร์ไม่สามารถเอาไปใช้งานได้อีกต่อไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่กังวลว่าตัวของ Facebook เองยังคงมีการเก็บข้อมูลแบบนี้อยู่เพียงแต่ไม่ได้เปิดเผยให้คนทั่วไปรู้หรือเปล่า อันดับที่ 4 เสพติด อย่างที่เราเห็นกันว่าผู้คนใช้เวลามากมายไปกับการเล่น Facebook ซึ่งทางบริษัทเองก็ทุ่มเทในการพัฒนาอัลกอริทึมเพื่อดึงดูดให้ผู้คนเล่น Facebook ให้นานขึ้นมากกว่าเดิมและการที่ผู้คนเล่น Facebook นานมากขึ้นแบบนี้มันก็ทำให้นักวิจัยสงสัยว่ามันจะเข้าข่ายเสพติดหรือไม่โดยที่ในปี 2014 ก็มีงานวิจัยที่สแกนสมองของคนที่ติดสารเสพติดและสแกนสมองของคนที่เล่น Facebook เป็นเวลานานซึ่งผลก็ออกมาว่าคนที่ชอบเล่น Facebook เป็นเวลานานหรืออาจถึงขั้นเสพติดการทำงานภายในสมองของพวกเขามีลักษณะคล้ายคลึงกับคนที่กำลังติดโคเคนซึ่งประเด็นนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนมากเพราะนอกจากตัวอัลกอริทึมของ Facebook ที่ออกแบบมาให้ผู้คนติดงอมแงมแล้วมันก็ยังผสมผสานเข้ากับปัจจัยส่วนบุคคลและปัจจัยทางสังคมอีกด้วยนั่นจึงทำให้ผู้คนใช้เวลาวนเวียนอยู่ใน Facebook นานขึ้นและมีแนวโน้มจะใช้เวลามากขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมานี้ปัจจุบันก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ Facebook เท่านั้นเพราะการเล่นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆก็เป็นไปในทำนองนี้เช่นเดียวกัน อันดับที่ 3 เหงามากขึ้น ในข้อนี้เป็นประเด็นที่แตกแขนงมาจากข้ออื่นๆ กับการศึกษาที่พบว่าการเล่น Facebook มากเกินไป อาจทำให้เกิดการแยกตัวออกจากสังคมในโลกจริง เกิดการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตของคนอื่นใน Facebook โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนขี้เหงา แต่หากได้เห็นชีวิตของคนอื่นใน Facebook ที่มีแต่ความสุขสนุกสนาน เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสัน และมีแต่ไฮไลท์สำคัญ ในขณะที่ชีวิตของตัวเองนั้นมีแต่ความเหงาและความจืดชืด มันจะทำให้พวกเขารู้สึกเหงามากขึ้นไปอีก และในหลาย ๆ กรณีแม้จะเหงามากเพียงไร แต่พวกเขาก็ไม่ยอมออกไปเจอสังคมในโลกภายนอก และเลือกที่จะเฝ้ามองชีวิตคนอื่นผ่านทาง Facebook วนไปเรื่อยๆ อันดับที่ 2 ห้องสะท้อนเสียงตัวเอง โดยความที่อัลกอริทึมของ Facebook เรียนรู้และจดจำพฤติกรรมของเราตลอดเวลาทำให้มันพยายามแสดงคอนเทนต์ที่เราชอบที่เราสนใจ ขึ้นมาให้เราเห็นบนหน้าฟีดอยู่เสมอๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อให้เราเล่น Facebook ให้ได้นานมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Echo Chamber หรือเสียงสะท้อนของตัวเองขึ้นมา มันคือปรากฏการณ์ที่เราจะได้เห็น หรือได้เสพข้อมูลเพียงด้านเดียว โดยแทบไม่ได้รับรู้ข้อมูลจากด้านอื่นเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราชอบขั้วการเมืองฝ่ายขวามากๆ เรามักจะกดไลค์กดแชร์อยู่เสมอ ระบบก็จะแสดงแต่คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับขั้วการเมืองฝ่ายขวาเพียงอย่างเดียว โดยที่เราจะแทบไม่ได้เห็นคอนเทนต์ที่เป็นขั้วการเมืองฝ่ายซ้ายเลย โดยปรากฏการณ์ที่ว่านี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของการเมืองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรื่องอื่นในชีวิตของเราด้วย ซึ่งมองเผินๆแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ทางด้านของนักวิจัยได้ระบุว่าในระยะยาวนั้น มันสามารถสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นได้ในสังคม และอาจนำไปสู่แนวคิดและความเชื่อผิดๆที่ติดตัวไปจนยากจะแก้ไขได้ อันดับที่ 1 ข้อมูลรั่ว จากที่ได้กล่าวมาแล้วในทุกๆข้อ เราน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่า Facebook มีการเก็บข้อมูลของผู้ใช้งานแทบทุกอย่าง ซึ่งข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งมีค่า และเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆ เพราะถ้าหากมีการรั่วไหลออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือเป็นการจงใจขายออกไปก็ตาม มันก็อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนได้ ยกตัวอย่างเช่น อาจมีคนโทรมาก่อกวน โทรมาล้วงข้อมูลสำคัญ การสวมรอยเป็นตัวเรา และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็มักจะเห็นกรณีที่บานปลาย จนกลายเป็นอาชญากรรมร้ายแรงอยู่หลายต่อหลายครั้ง เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้คน จนในปัจจุบันเรื่องของการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ และแต่ละประเทศก็มีกฎหมายคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แต่ถึงอย่างนั้นต่อให้จะเป็นบริษัทใหญ่แค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่มีอะไรสามารถการันตีได้แบบ 100% ว่า พวกเขาจะสามารถปกป้องข้อมูลของเราได้ไปตลอด หรือจะไม่แอบเอาข้อมูลของเราไปขาย อย่างในกรณีของ Facebook ในปี 2021 ที่พวกเขาเคยทำข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานรั่วไหลออกไปกว่า 533 ล้านบัญชี จนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาล